มันจะนั่งเอกแล้ว
หญิงหลายคนมาอ่อยมาอ่อน
สุดยอดแล้วนั่งเอก
จดหมายมาซ่อนใจเกินเป็นห่วง
นี่คือการซ้อมของแผนก QA
เรื่องขออยู่
ผู้น่าเสียใจแสนลาม
เฮฟเล่ ลูกแพรไหมไทยเวอร์ชันพิเศษนะครับผม นั่นแหละ
ก่อนเนี่ย
นี่คืออุปกรณ์ของเรานะครับผม เตรียมงานพรุ่งนี้นะครับ
งบน้อย
นี่คือโปรดิวเซอร์ทั้งสองท่านอันน่ะ
สอบถามหัวใจตัวเองทุกวัน
เห็นนะ
ผู้หญิงคนนั้นเขามีความดีส่วนไหน
คนแค้นเฮ็ดตาเต้นดีด้วย
เดี๋ย
แล้วหมูแซ่บ
วต้องที่มาพบแล้วผู้หากจากไป
ดีธรรมดา
จะดังหรือเปล่าจะดังก็นะ
แล้วก็ให้ น้ำตาล้างหน้าทุกวัน
ปากบอกว่าพูดเต็มปากว่าแสน
เดี๋ยวลง YouTube ไปเลย
ใจเราเหลือเชื่อเขาควงตอนหน้าเย้ยยัน
แทนที่จะโกรธเกลียด